แต่มันผู้ที่ทำเรื่องเหล่านั้นไปแล้ว ยังคงเป็นตัวข้า เป็นตัวข้าที่ต้องสู้ ในทุกโมงยามอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่ข้าไม่ชนะเสมอไป
จะยอมเสี่ยงแค่ไหน จะยอมสู้เท่าไหร่ จะยอมมอบให้กี่ชีวิต เพียงเพื่อจะได้รู้ ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง
สิ่งหนึ่งนำไปสู่อีกสิ่ง ไปสู่สิ่งถัดไป สาเหตุ และผลลัพธ์
นี่มันเป็นไปไม่ได้
สิ่งสำคัญคือไม่ใช่ว่าฉันสร้างเธอมาทำไม แต่มันคือตัวตนของเธอต่างหาก
ชัยชนะรอเราไปพิชิต
แค่ข้าคนเดียวก็เอาอยู่
แต่เจ้าไม่ได้ตัวคนเดียว
ในทุกๆอันตราย ในทุกๆช่วงเวลาที่สวยงาม รวมถึงทุกความตายที่เจ็บปวด มันคือการผจญภัยครั้งใหม่ๆ รอเธออยู่